เส้นกากบาทนะคะที่ดีที่สุดก็คือจุดที่อยู่เนินพฤหัส เพราะเนินพฤหัสเนี่ยเป็นเนินครูบาอาจารย์ เนินแห่งโชคดีนะคะ แล้วหมายถึง เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หรือ จะพบคู่ครองที่ดี ร่ำรวยเงินทอง หรือ เมื่อมีชีวิตคู่หลังมีชีวิตคู่นะคะ จะพบ ความสุข แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นหลังจากมีคู่นะคะ อันนี้ด้านซ้ายมือของข้าเจ้าก็มีนะคะ แล้วก็ด้านขวามือของข้าเจ้าก็มีนะคะ แล้วจะมีตัวกากบาทนะคะ ตรงจุดนี้ ถ้าจุดนี้เนี่ยหมายถึง การ ถูกโกง คดีฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ข้าเจ้าก็ผ่านมาแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางๆเนี่ยนะคะ อยู่เส้น บน เส้นหัวใจ อยู่บนเส้นหัวใจก็เจอตัวแทนโกง เจอเพื่อนยืมเงิน แล้วไม่ได้คืนก็ หลายแสนอยู่นะคะ ก็ถือว่า เจ็บแค้นสาหัสเพราะกว่าเราจะขายประกันได้อะ 2-3 แสน กี่แสนก็ตามเนี่ยโหมันเหนื่อยเนาะกว่าจะได้เงินหลักแสนมาเนี่ยนะคะ แต่คนเขาแบบว่า มาโกงเงินเราแล้วก็มายืมเราเราก็เป็นออกจากอาชีพพยาบาลมาใหม่ๆ มันยังเขี้ยวมันยังไม่ลากดินค่ะ ตอนนั้นมันยังแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์ยังจิตใจดีอยู่ เพราะว่าพยาบาลเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอโรค ของคนที่ไม่ดีนะคะ เราเจอแต่คนไข้แล้วก็จิตใจเราก็ใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ พอมาขายประกันเนี่ยค่ะ ก็เจอคนสารพัดคนก็เลยเริ่มแกร่งขึ้น เริ่มฉลาดขึ้นนะคะแล้วก็กากบาทไอ้ตรงกลางมือเนี่ยค่ะ อยู่ประมาณเส้นหัวใจกับเส้นสมองนะคะ คือถ้าคนมีซิกเซนส์เนี่ยค่ะ จะต้องอยู่เส้นหัวใจ แต่เส้นหัวใจข้างบนนี้ แล้วก็เส้นสมองตรงนี้ต้องอยู่ประมาณระหว่างตรงนี้นะคะ ถึงเรียกว่ากากบาท แล้วก็อยู่ประมาณกลางมือ ถึงจะเรียกว่าคนมีซิกเซนส์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ประมาณนี้นะคะ แต่ชีวิตของ คนมีกากบาทเนี่ย ตรงกลางมือเนี่ยค่อนข้างบางคนหลายคนเลยล่ะ ค่อนข้างจะลำบากนะคะ คือมันเหมือนต้องมาใช้วิบากกรรม แต่ถ้าเราทำความดีเยอะๆนะคะ วิบากกรรมมันก็จะค่อยๆซาลง แล้วก็ชีวิตอาจจะเริ่มดีขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ แต่ของข้าเจ้าเนี่ย กากบาทของข้าเจ้าเนี่ยมันก็จะแบบว่า มีเส้น ตัวเส้นวาสนาเนี่ยค่ะ เส้นวาสนาตัดผ่านตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ก็คือเงินทองที่หาได้อะ ก็จะแบ่งไปกับ การช่วยเหลือคนก็จริงนะคะเงินทองที่ข้าเจ้าหาได้เนี่ยไม่ได้ใช้เองนะคะคนนึกว่าอุ้ยโสดเธอต้องมีเงินเก็บเยอะแน่เลยโหมีเงินแค่ใช้ไปวันๆแต่อยู่ที่ว่า AA เนี่ยข้อดีของ AA ก็คือว่า เราทำไประยะหนึ่งแล้วอ่ะมันจะมีเงินปีต่ออายุมีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มาซื้อเพิ่มมันก็เลยทำให้ไม่ต้องวอรี่เงินที่จะใช้ทุกเดือนทุกเดือนมันเหมือนมีเงินบำนาญนะคะมี passive income ให้กินใช้ไปตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่า เงินเก็บเนี่ยมันก็เก็บในรูปแบบกรมธรรม์แต่ว่ามันก็หมดไปกับการช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ แบบนี้อันนี้คือกากบาทแล้วก็มีเส้นวาสนาตัดผ่านเป็นแบบนี้เงินทองที่หามาได้ หมดไปกับการช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะแล้วก็เรื่องกากบาทตรงเนินตรงกลางนี้ตรงเนินเหนือเส้นหัวใจนี่ก็ ถูกโกง มีคดีก็คือมีเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วรถหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตรงนี้ก็ ผ่านเรื่องเลวร้ายไปแล้วนะคะแล้วก็อันนี้ที่บอกว่าจะมีคู่ครองเนี่ยค่ะตรงเนินพฤหัสเนี่ยจะมีคู่ครองที่ร่ำรวยมีสมบัติมีทรัพย์สินอันนี้ก็รออยู่นะคะ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็ยังโสดสนิทไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยนะคะแต่มีความเป็นผู้นำได้เป็นผู้นำได้เป็นหัวหน้า AA เนี่ยก็ตรงนะคะ